ตอนนี้นะคะเราก็จะทำเป็นแกงคั่วกระดูกหมูนะ แต่ว่าไฟน่าจะแรงไป แป๊บนึง รวนก่อน อันดับแรกรวนก่อน อุ้ยฝุ่น ถ้าถามว่าอยู่ตอนนี้อยู่ไหน ส่องให้ดูเลย อันนี้เราอยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติในสวนจ้า มีปลูกเปด้วยนะ ขอบอก นี่กาน้ำร้อนพร้อม รถพร้อม เสบียงพร้อมจ้ะ แต่ตอนนี้กับข้าวยังไม่พร้อม เพราะว่ายังทำไม่เสร็จที มัวแต่โม้อยู่ อ่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่า แกงคั่วกระดูกหมูอ่อนของเราอะ มันจะอร่อยหรือเปล่า ถูกปากคุณชายหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือคุณชายเขาซื้อมานะ คุณชายก็คือผัวนั่นเองค่ะ อ่ะ เอาไป นี่นะคะ ส่วนคุณนายไม่มานะคะ คุณนาย บอกว่าไปเซเว่นน่าจะดีกว่ามา ในสวนนะ เราก็ปล่อยเขาไป เอาที่เขาชอบ โอเค ภาพเบลอบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ ลองดูกันนะ ดูน่าอร่อยเนี่ย ขนาดแค่รวนอย่างเดียวนะเนี่ย โอเค อันดับต่อไปเดี๋ยวเราทำใส่เครื่องแกงก่อน แต่ตอนนี้ก็คือขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงตอนที่มันสุกแล้วเลย โอเค โอเค เครื่องแกง จริงๆมันต้องผัดเครื่องแกงก่อนแหละ แต่ว่า แม่ครัวอย่างเรา <laughs> แม่ครัวอย่างเราจ้า เออ เดี๋ยวเอาหมูไปคลุกเครื่องแกงก่อนแล้วจ้า เดี๋ยวมันอร่อยเอง ทุกอย่างมันคือแบบ มาจากใจ มาจากใจไม่ได้แกงอำ จะสวยโห เสียงข้างๆก็บรรเจิดมาก โอเค เดี๋ยวรอดูสุกเลยนะคะ นี่ก็ทำมาได้ครึ่งทางแล้ว แล้วรอให้นางเดือด แล้วก็ใส่ใบมะกรูด แล้วถามถึงรสชาติแล้วมันน่าจะอร่อยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวรอให้ไอ้ แกงคั่วกระดูกหมูของเรานะ มันมีความ คือ เขาเรียกมีความนุ่มอะนะ เอาให้มันกัดไปแล้วแบบฟันไม่หักนะ โอเค เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยก่อนแล้วกัน เหมือนจะอร่อยนะ นี่ขนาดกับข้าวอย่างแรกที่ ทำในสวนวันนี้นะ ก็คือแกงคั่วเราเริ่มจาก อาหารที่สุกยากๆก่อน ต่อไปเดี๋ยวทำง่ายๆนะ ดูนะจ๊ะ โอเค สีสันสวยงาม ส่วนความเผ็ดนั้นก็เอาที่เราอ่ะกินได้ เป็นครัวแบบบ้านๆนะคะ บอกเลยว่าเรามาเหมือนปิกนิกค่ะ แต่ว่าเรามาดูสวนทุเรียนของเรานะคะ นะก็เริ่มแบบสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ <laughs> อนาคตนะจ๊ะ โอเค แต่ตอนนี้คือทำกับข้าวให้เสร็จก่อน นี่ก็อาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้มจืดสไตล์ชาวไร่ค่ะ ชาวสวนค่ะ เราจะไม่เอาอะไรเยอะเนาะ ดูดิ น่ากินขนาดนี้ ทำด้วยใจ ตักฟองออกก่อน นี่ เสร็จแล้วนะคะ